ชนมายุ เจ็ดสิบครอง ฉลองราช อภิวาทน้อมประนตบุตรศรี เฉลิมชัยบรมนาถราชจักรี สดุดียอพระยศรจนา เกษตรตรังน้อมเทิดทูน ภูลมนัส ขอไตรรัตน์สุดประเสริฐ เลิศรักษา ขอพระทรงเกษมสวัสดิ์สุภัทรา เป็นมิ่งขวัญไทยประชานิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายวสันต์สุขสุวรรณ เกษตรจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดตรัง